รัสติคชาร์ม บ้านไทยนะครับ บ้านริมน้ำ บ้านริมน้ำ ริมน้ำนะฮะ นี่มีที่นั่งริมน้ำด้วย สุดยอด สุดยอดแล้ว ด้านในนะครับ ด้านใน โอ้ มองเห็นน้ำด้วย โอ้ สบาย สบายอยู่นะ กว้างนะ ดูจากในภาพมาเหมือน เหมือนไม่กว้าง แต่กว้างนะ โอ้ มีตู้เย็นอันใหญ่ด้วย ดีแล้วซื้อของมาเยอะ ห้องน้ำ ห้องน้ำสบาย ได้อยู่ ได้อยู่ แยกโซนเปียกโซนแห้ง ผ่าน ผ่าน ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ มีพัดลมให้ด้วย ครับ ด้านนอกอีกครั้งหนึ่ง ด้านนอกอีกครั้งหนึ่ง แม่น้ำท่าจีนนะครับคน แม่น้ำท่าจีน มีมุมนี้ด้วย อ๋อ มุมนี้ มุมนี้จะเห็นบ้านอีกหลังหนึ่งของคนอื่น อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้คือที่ที่กินอาหารเช้า โอ้ มีเรือให้ด้วย พายเรือได้ด้วย คุ้มนะครับ ราคา สองพันสามร้อย บาทนะครับ คุ้มนะครับ รวมอาหารเช้า